โอ้ทุกคนอย่างเยอะเลยอ่ะเนื้ออย่างเยอะ
เยอะตรงไหนวะ
ก็เยอะกว่าความรักที่เขาให้มึงอ่ะ สวัสดีครับผมกุลถิ่นอีสานเซาะกราววันนี้เราจะมาขโมยแตงโมนะครับตอนแรกเราก็เดินมาหาผึ้งแล้วเราเจอสวนเราจะมาขโมยครับอย่าไปกลัวครับ แล้วเราแบบจะเลาะเดี๋ยวมันอยู่ไกลมากนู่นฝั่งนู้นครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจโดครับเจโดสังกัดโดครับสังกัดที่แบบต้องมีรถซิ่งครับแต่เจยังไม่มีตอนนี้แต่ก็จะเข้าแล้วเราจะวาร์ปไปเลยครับ1 2 3ไปกันเลย ครับทุกคนเราถึงสวนแล้วครับไม่มีเจ้าของครับ แตงโมเต็มเลยทุกคนลูกใหญ่ อันนี้เรามาขโมยจริงนะครับ อุ้ยจริง เก็บไว้เก็บไปอันนี้เป็นตัวเก็บงานแตงโมของป้าข้างบ้านก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยครับทุกคน มาดูครับทุกคนมาดู มันอยู่กลางแดดมันค่อนข้างจะร้อนเราก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นครับ
อุ้ยเจอแล้วครับเจอแล้ว ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้ทุกคน เราจะให้ไปดูตอนเก็บเสร็จกันเลยครับไปกันเลย
นี่เราก็เจอที่เล่นน้ำแล้วนะครับร้อนมากเลยตอนนี้ผมจะลองดูครับว่าดูน้ำใสมาก มันเป็นน้ำจากธรรมชาติครับดูก่อนครับว่าน้ำเย็นไหม ว้าสดชื่น เพื่อนเราเจอที่เล่นน้ำใหม่แล้ว โอ้ น้ำไม่ค่อยลึกเลย โอ้สนุกอ่ะเพื่อน แล้วเราจะกระโดดครับ เอาขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เกม โอ้ยเอ้าเหี้ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้ เห็นแล้วล่ะ
นี่ครับทุกคนแตงโมครับเดี๋ยวเราจะแกะดูว่ามีเนื้อไหมตรงนี้เยอะมากเลย
โอ้ยตกในน้ำเลย เป็น
โอ้ทุกคนอย่างเยอะเลยอ่ะเนื้ออย่างเยอะ
เยอะตรงไหนวะน้อยนิดเดียว
ก็เยอะกว่าความรักที่เขาให้มึงอ่ะ
I'm sorry, don't leave me.
ก็เยอะกว่าความรักที่เขาให้มึง
I want you here with me.
อ่ะ
I know that your love is gone.
ไปผมก็บาดใจ
อุ้ยคำคมบาดหำ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนรวบรวมเสร็จนะ
เดี๋ยวเขาขอเล่นน้ำก่อนนะ
นี่ทุกคน จากสวนมีประมาณ100 ลูกเราหยิบมา5 ลูก ดูฟังเสียงฟังเสียง5 ลูกนะ1 2 3 4 5เราไม่อยากมากมากนะครับเดี๋ยวถ้าเราดูน่าจะดูหลายปีน้ำโคตรใสอ่ะกูเห็นยันเม็ดเอ้ยไม่ใช่ไม่แตก การกระโดดนะเราต้องกระโดดอย่าเหยียบนะครับถ้าเหยียบมันจะน้ำมันจะขุ่นนะเราต้องกระโดดไปทั้งตัวเลยนะเทคนิคการกระโดดนะครับ เราต้องทำแบบนี้ ต้องกระโดดเอาตัวลงไปเลยนะ อย่าทำให้น้ำขุ่นนะ โอ้โหสุดยอดทุกคนใส่จานอะใส่กิ้งอะเดี๋ยวผมจะดำไปดูว่ามันเจอ งูอนาคอนด้าเขียวไหม ใส่เตอร์อะ ทุกคนไม่เชื่อนะได้เจไอเจ test นี่ ไอเจไม่เชื่อนะ ใส่จัดอะทุกคนถ้าคุณเห็นอะ ใส่กิ้งอะทุกคนดูแตงโมดูเนี่ย
ครับไปตีกันครับ
ลูกคุณภาพอะ แม้แต่แบบ โอ้ยเจยังติดใจอะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นเสร็จเดี๋ยวเราสรุปว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะทุกคน
เนี่ยเราจากหลังจากที่เราไปขโมยแตงโมเราเจอที่นั่งพักครับพักหายร้อนสีก็ไม่ค่อยแดงมากนะครับ กินดู สีไม่น่าอร่อยได้กินแล้วอร่อยมาก ของฟรีก็จะอร่อยแบบนี้แหละครับแต่ถ้าซื้อกินก็จะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยครับเมื่อกี้เล่นน้ำสนุกมากเลยครับ
เราจะไปเก็บอีกไหมครับ นะครับดูอุปกรณ์ที่เราจะไปเก็บ แบบ
นะครับ
ล้างเผ่าพันธุ์เลยครับครู
ถ้าเรามีเงินเราก็จะซื้อโค้กมานั่งกินจุดเฮลแล้วก็เก็บแตงโมครับ
ดูบรรยากาศเลยแล้วกัน เนื้อแสงอาจจะเยอะเลยครับผมเพิ่มแสงเยอะเลยแหละครับโหขาวจั๊ว ลดก่อน นี่บรรยากาศทั่วไปนี่ประมาณนี้นะครับ ดูแม่งขโมยแล้วมานั่งกินแบบชิวๆเลยนะครับ อาย
เป็นคลิปที่มีความสุขมากเลยครับ
ขโมยของกินก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย โอ้ยไม่ สีอย่างเดียว นับเหลือแค่4ลูกครับ
เราไปเก็บใหม่ครับ
เราจะไปแบ่งตาแล้วก็แม่จีแล้วก็อาปาก้าครับนี่ น้ำมันเป็นสีอันนี้ครับแต่ถ้าลงไปมันจะใสครับมันจะเป็นสีเขียวๆนะครับส่วนที่เราไปเก็บเมื่อกี้ นี่น้ำมัน ใสนะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปตอนเก็บกันเลยนะครับระหว่างไปเก็บนะครับไปเช่นนี้เก็บ อ้าว มึงทิ้งทำไม เอ้ย ไปเก็บครับจังหวะนี้ เอาความสุขกันหน่อยครับน้ำใสจริงๆครับ ไปตอนเก็บไปตอนเก็บไปตอนเก็บกันเลย
ไปเลยเราจะไป ชิมช็อปใช้
นี่มันแสง
กับโครงการคนละครึ่งมาตามมา
คนละครึ่งเฮียนะครับคนละคุก
เดี๋ยวเราก็จะ เราอยู่ในโครงการคนละครึ่งครับเดี๋ยวเราก็จะเด็ดไปแค่ ครึ่งหนึ่งนะครับ
ใหญ่เห็นนี้น่าจะหมดแล้วนะครับมันเหลือแต่ลูกเล็กๆเราไม่เก็บ ดูเดี๋ยวไปหาต่อ ตัวเฮียอะไรครับทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ไหนผลงานไหนผลงาน ครับ
ดูนะครับดูนะครับ
ครับเต็มอันนี้
ดูดูดู ไปกันเลย
ตัวเฮียอะไรครับทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ไหนผลงานไหนผลงาน ครับ
ดูนะครับดูนะครับ
ครับเต็มอันนี้
ดูดูดู ไปกันเลย